สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จูจี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยไฮลอดอ้าวก็อย่าลืมนะจ๊ะฝากมาอุดหนุนกันได้สำหรับเสื้อยืดเจ๊ดำนะจ๊ะตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทนะส่งฟรีทั่วประเทศยังไงก็ add ไลน์มาสั่งกันได้ที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะฝากด้วยเนาะเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้ก็เลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของมาลีนะเมื่อคืนนี้เงาะกระป๋องยูไนเต็ดนะจ๊ะก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะลิ้นจี่ลอยแก้วซิตี้ไปห้าประตูต่อสี่อะไรวะมันมีที่ไหนแล้วเออ เอ เอส เค โอ เมื่อคืนนี้เสมอกับสตาร์ทมาเลียนไป ศูนย์ศูนย์ พรีเมียร์ลีกของเอธิโอเปียอย่าผวนนะ เอ ที โอ เอธิโอเปียเมื่อคืนคูดุสจอร์จิสนะจ๊ะก็เสมอกับอาวาสกาเคเนมาไป หนึ่งหนึ่ง พรีเมียร์ลีกของมองโกแพลบ <laughs> มองโกเลียเมื่อคืนอุลันบาตาซิตี้นะจ๊ะก็เปิดบ้านเฉือน บี ซี เอช ไลออนไปเบาๆ สิบสองต่อสาม นี่มึงเป่ากบหรือเปล่าเนี่ยไปดูพรีเมียร์ลีกของไต้ถุน <laughs> ไต้หวันกันบ้างเมื่อคืนนะไถหนานซิตี้จะก็ชนะทางด้านของหังหยวนไปสองต่อหนึ่งปิดท้ายที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเมื่อคืนที่ เอ็ม ที ฮัท <laughs> เอติฮัดสเตเดียมโอ้โหเรือรบสีฟ้ามึงบ้าไปแล้วอ่ะถล่มราชันชุดขาดเรอัลมาดริดไปยับเยินสี่ต่อศูนย์สกอร์รวมสองนัดเข้าชิงชนะเลิศที่ห้าประตูต่อหนึ่งนะจ๊ะโดยซิตี้ได้สองประตูจากบาร์นาโดซิลวานะจ๊ะเอแดร์มิลิเตาทำเข้าโกตัวเองแล้วก็ปิดท้ายที่ฮูเลียนอัลวาเรสนั่นเองนะ สี่ศูนย์ อีเป๊ปมึงบ้าหรือเปล่าเออมึงเล่นขนาดนี้นัดชิงชนะเลิศได้ไหมครับกูไม่แข่งกับมึงแล้วมึงไปแข่งทีมเดียวเลยเป็นทีมบ้าไปเลยลงสนามเวมบลีย์คนเดียวกูไม่ไปทีมกูไม่ไปแพ้บายเออแพ้บายยังแค่ศูนย์สอง ศูนย์สามนี่มึงยิงมาดริดเขาสี่ศูนย์มึงบ้าหรือเปล่าเออนี่มึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยมาดริดเนี่ยโดนยิงขนาดนี้โอ้โหยับเยินจริงๆอ่านั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปกันที่พี่พรีก่อนเลยก็แล้วกันนะพี่มึงมามาหามนั่นแหละจนกันพอดีเรียบแชมป์รู้กันที่หลังรู้สี่แชมป์รู้กันไม่ต้องรู้ระดับสี่มากไปไปหกเจ็ดแปดก็แล้วบอลกันไปเลยวันประหลาด ลิเวอร์พูลนั่นเองอาจารย์ล่าสุดนะก็แถลงการอย่างเป็นทางการอำลาสี่นักเตะตัวสำคัญ <laughs> ตัวสำคัญของพวกพี่พรีเขานะนั่นคือโรเบโตบ๊อบบี้ฟันขาวฟิมิโน่นะจ๊ะนาบีเดอะผอโรงพยาบาลเกต้านะเจมส์เรืองศักดิ์มิลเนอร์นะจ๊ะแล้วก็อเล็กซ์ออกซ์เลดรองผู้ช่วยผอโรงพยาบาลแอนฟิลด์แชมเบอร์เลนนั่นเองนะจ๊ะโดยสี่คนนี้จะออกจากสโมสรในช่วงจบฤดูกาลนี้เพราะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลทั้งสี่คนเลยนั่นเองนะโดยแถลงการจากลิเวอร์พูลเขาบอกแบบนี้บอกว่าลิเวอร์พูลยืนยันว่าโรเบโตฟิมิโน่นาบีเกต้าเจมส์มิลเนอร์และอเล็กซ์ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนจะอำลาจากทีมไปเมื่อสัญญาของพวกเขาหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และพวกเขาจะตามหาเส้นทางใหม่ในอาชีพค้าแข้งของพวกเขาเมื่อจบฤดูกาลนี้ลงจากที่เคยช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ใหญ่ๆกับช่วงเวลาที่แอนฟิลด์ทั้งสี่คนกำลังจะอำลาเราไปแล้วด้วยความขอบคุณและชื่นชมในสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อสโมสรมาเสมอขอให้พวกเขาทุกคนและครอบครัวพวกเขาโชคดีเช่นกันในอนาคตนะก็อำลากันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยเนาะโดยรายละเอียดนะจ๊ะฟิมิโน่ในวัยสามสิบเอ็ด ขวบเนี่ยนะก็คว้าแชมป์ทุกแชมป์มาแล้วกับลิเวอร์พูลนะจ๊ะในช่วงเวลา แปด ปีกับสโมสรหลังจากย้ายมาตอนนั้นในปี สองพันสิบห้า จากฮอฟเฟนไฮม์เนาะค่าตัวก็ สามสิบ ล้านปอนด์เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนาบีเกต้านี่ pre-order จากอาร์ บีไลป์ซิกมาปัจจุบันเพิ่งอายุ ยี่สิบแปด ขวบเองแต่ว่า ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลเล่นไปแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดมันเจ็บบ่อยมากนะแล้วก็ล่าสุดที่ลงสนามเนี่ยคือนู่นเลยย้อนไปปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็คือ สาม เดือนก่อนเลยนะไปต่อกันที่เจมส์เรืองศักดิ์มิลเนอร์นะจ๊ะล่าสุดเขาบอกว่าจะเซ็นสัญญากับไบรตันแต่เหมือนจะมีเบอร์ลี่แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดเข้ามาแจมขอลายเซ็นเรืองศักดิ์มิลเนอร์ด้วยนะปิดท้ายที่ออกเล็กจ้ะนี่เป็นลูกรักของ JK เยนคล็อปเลยนะแต่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วมาจากอาร์เซนอลตอนนั้น สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เล่นไปแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นัดเท่านั้นเองแล้วก็ได้แชมป์ไปถึง ห้า ครั้งนะแต่ก็เป็นหนึ่งคนที่อาการบาดเจ็บนี่โอ้โหรบกวนรังควานจนกลายเป็นผู้ช่วยผอ.โรงพยาบาลกับนาบีเกต้านั่นเองนะอ้าวก็ขอให้ทั้งหมดโชคดีก็แล้วกันส่วนลิเวอร์พูลหายไปสี่แปลว่าฤดูกาลหน้าถ้าไม่ดันดาวรุ่งขึ้นมาก็จะต้องเสริมอย่างน้อยเนี่ยสองตัวหรือสามตัวเพื่อเสริมกำลังแนวลึกนั่นเองนะจ๊ะสำหรับพี่พรีหงแดงนะอ้าวไปต่อที่ JK กุนซือเดอะนอร์มันของพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องกักกันเลยยังไงเขาเชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้เข้าป้ายคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในซีซั่นนี้มากกว่าเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกแน่นอนนะโดย JK เนี่ยนะให้สัมภาษณ์กับบิลสื่อของเยอรมันบอกแบบนี้ว่าเออทุกคนก็รู้ไหมว่าอัวเนี่ยเชียร์ดอร์ทมุนด์อยู่แล้วเพราะนั้นอ่ะอัวบอกเลยมันไม่ใช่ความลับอะไรเลยนะอัวอยากให้ดอร์ทมุนด์ได้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเพราะเนี่ยนะเวลาเราเคยสัมผัสแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้วเนี่ยเราจะไม่มีวันลืมเลยนะเราเคยเอาถ้วยรางวัลไปฉลองกับแฟนๆของเราเนี่ยนะแล้วก็ยังคงเป็นหนึ่งในไฮไลท์ในอาชีพการคุมทีมของอัวมาเสมอนะอัวมั่นใจว่าเด็กๆในดอร์ทมุนด์จะทำได้และเชื่อว่าแชมป์จะอยู่ที่ดอร์ทมุนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยอัวเนี่ยจะเชียร์พวกเขาจากจอทีวีที่เมืองลิเวอร์พูลอ่าก็ตามนี้รอดูแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย JK เคยทำให้ดอร์ทมุนด์ได้แชมป์นี่มันโอ้โหผ่านมารู้จะสิบเอ็ดปีแล้วมั้งตอนนั้นที่ดอร์ทมุนด์ได้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะจ๊ะเอามาต่อที่เรื่องราวการซื้อขายทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะแต่ข่าวนี้ฟังหูไว้สามหูแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่ามันมาจาก Daily Mail สื่อของอังกฤษเขาซึ่งขั้นตอนการ bid การประมูลการยื่นอ่า offer หรือข้อเสนอเนี่ยปิดฉากไปเรียบร้อยโดย Daily Mail รายงานว่าท่านชีคมหาเศรษฐีจากกาตาร์เนี่ยนะยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้กับยูไนเต็ดเรียบร้อยแต่เป็นการเทคโอเวอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขอเป็นเจ้าของเดียวเลยต่างจากข้อเสนอของเซอร์จิมแรดคลิฟจากกลุ่มทุน เอเนออส ที่ขอซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มพูนไปเรื่อยไปจนถึง หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์และยังมีหุ้นอีกบางส่วนที่จะมอบให้กับตระกูลเกลเซอร์อยู่ดูดอยู่แดกเงินของแมนยูไนเต็ดต่อไปนั่นเองคือสองกลุ่มทุนนี้ที่มีโอกาสได้ แมนยูไนเต็ดไปอยู่ในครอบครองแต่จะครอบครองต่างกันเพราะกาตาร์เขาขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่านเซอร์จิมเนี่ยเขาเป็นแนวฉลาดอ่ะเขาก็บอกขอค่อยซื้อค่อยซื้อค่อยๆเล็มแล้วให้ตระกูลเกลเซอร์ยังคงมีหุ้นอยู่ด้วยนั่นเองนะโดย Daily Mail เนี่ยเขารายงานว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยถูกใจข้อเสนอของท่านเซอร์จิมแรดคลิฟมากๆนะแต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าจะเคาะไปที่กาตาร์หรือเซอร์จิมนะโดยกาตาร์เองเนี่ยก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่า หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเป็นเจ้าของเท่านั้นเขาถึงจะยอมซื้อไอ้ประเภทมาจะแบ่งขายเลยเขาไม่เอาและพร้อมจะปลดหนี้ทั้งหมดให้กับสโมสรแล้วก็ขยายสนามซ้อมรวมไปถึงบูรณะโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดด้วยนั่นคือเป้าหมายและแนวทางของกลุ่มทุนจากกาตาร์ส่วนเซอร์จิมเนี่ยชัดเจนนะเขาบอกว่าเขาจะให้หุ้นกับตระกูลเกลเซอร์ได้อยู่กับทีมอีกอย่างน้อยสี่ปีเพื่อแบบยังได้เงินต่อไปอ่ะซึ่งดูแล้วอีกตระกูลเกลเซอร์มันคงเลือกเซอร์จิมนะนะเพราะนั้นเรื่องนี้รอลุ้นกันต่อกันแล้วกันสำหรับแฟนยูไนเต็ดส่วนตัวเจ๊ดำยืนยันคำเดิมนะถ้าไม่ขายให้กลุ่มทุนกาตาร์อย่าเอาเจ้าของอย่างเซอร์จิมเลยไม่ work หรอกเจ๊ดำว่าเขามาทำธุรกิจแต่กาตาร์เนี่ยมันรวยอยู่แล้วมันมาทำเนี่ยมันเอาหน้าเอากล่องไม่ได้เอาเงินอืมเอาไปต่อกันที่เรื่องราวกองหน้าตัวเป้าตัวสายยัน <laughs> คนใหม่ของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะก็ลังเลกันนะว่าจะเลือกใครแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนวิกเตอร์โอซิมเมนหรือว่าใครต่อใครที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยนะล่าสุดยับสตัมอดีตกองหลังยักษ์ขโมดทีมชาติฮอลแลนด์ของแมนยูไนเต็ดที่เป็นตำนานยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ออกมาบอกแนะนำเลยยูไนเต็ดบอกว่าให้ซื้อแฮร์รี่เคนเพราะว่าพิสูจน์ตัวเองกับพรีเมียร์ลีกแล้วแล้วไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นดีกว่าไปซื้อโอซิเมนมาเพราะว่ายังไม่รู้ว่าย้ายมาจริงแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวยับสตัมให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอืมเคนเนี่ยนะเล่นในพรีเมียร์ลีกมานานแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าพรีเมียร์ลีกมันเป็นยังไงอะเล่นกับสเปอร์ก็พิสูจน์ตัวเองมาเยอะแล้วนี่คือหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกเขามีเลเวลการเล่นที่สูงมากนะแล้วเราคาดหวังได้เสมอเลยจากตัวแฮร์รี่เคนว่าเขาจะยิงประตูจะนำอะไรมาสู่สโมสรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเตะอย่างเคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆของแมนยูไนเต็ดเลยโอซิเมนเนี่ยก็ดีแต่เขาแตกต่างออกไปก็มันต้องมาสร้างความคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกต้องมาปรับตรงปรับตัวอ่ะอาจจะเร็วหรืออาจจะช้าก็ไม่มีใครรู้เพราะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องดิ้นรนมากกว่าการได้แฮร์รี่เคนนะ อีกหนึ่งเสียงยาสตามทำได้ดีแฮร์รี่เคนว่าที่กองหน้าแมนยูไนเต็ดฤดูกาลหน้าชัวร์จ้ะฟันธง ฟันเองนี่แหละเอาไปต่อที่หนึ่งนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้นะจ๊ะสำหรับลิซันโดรเดอะบุชเชอร์จิ๋วแชมป์โลกมาติเนสนั่นเองนะจ๊ะก็ล่าสุดมีการบาดเจ็บกระดูกเท้าขวาแตกเลยนะแล้วก็ต้องพักจนจบฤดูกาลนี้และเตรียมจะเรียกความฟิตกลับมาลุยในช่วงซีซั่นหน้าแต่เดลี่เมลเขารายงานว่าระหว่างทางช่วงเบรกพักซีซั่นเนี่ยนะทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยจะมาทัวร์เอเชียเออนั่นทำให้ลิซันโดรเนี่ยประกาศแจ้งไปยังทีมชาติอาร์เจนตินาบอกว่าขอสละสิทธิ์ในการมาทัวร์เอเชียนั่นเองเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะอยากจะเรียกความฟิตและอยู่ที่แมนยูไนเต็ดเพื่อความสมบูรณ์ในการฟื้นฟูร่างกายก่อนจะกลับมาลุยให้กับยูไนเต็ดในช่วงฤดูกาลหน้านั่นเองนะจ๊ะซึ่งอาร์เจนตินาเนี่ยนะเขาจะต้องมาเยือนอินโดนีเซียแล้วก็จีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แต่ว่าลิซันโดก็ปฏิเสธเรียบร้อยน่ารักจริงๆดูแลตัวเองให้ดีและกลับมาอย่างแข็งแกร่งในซีซั่นหน้านะจ๊ะสำหรับลิชานะเอาไปดูข่าวกับอีกหนึ่งกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ของนาโปลีอย่างคิมมินแจกันบ้างนะล่าสุดเอเย่นของคิมมินแจก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าข่าวที่ว่าคิมมินแจจะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในเร็ววันเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยเพราะคิมมินแจเนี่ยจะต้องเข้าไปเกณฑ์ทหารในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะแล้วจะต้องออกมาจากกรมทหารที่เกาหลีเนี่ยก็คือช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นโอกาสการย้ายทีมนู่นเลยค่อยว่ากันหลังกรกฎาคมนั่นเองนะโดยเอเย่นของคิมมินแจเนี่ยเผยผ่านสตาร์นิวสื่อของเกาหลีใต้นะเขาบอกแบบว่าการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กระสบิก็ไม่ใช่ความจริงเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วนี่คิมมินแจนี่กำลัง안녕하세요อยู่กับการจบฤดูกาลกับนาโปลีเนาะแล้วก็รอลุ้นที่จะไปเป็นทหารด้วยนะเพราะว่าจริงๆถ้าคิมมินแจอยู่ในไทยนี่ก็ไม่ต้องเป็นทหารแล้วเพราะก็จะยกเลิกทหารเกณฑ์แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนเกาหลีเพราะนั้นก็ยังต้องไปเกณฑ์ทหารอยู่แล้วก็ไปอบรมก็ในเดือนมิถุนายนกว่าจะเสร็จก็กรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเร่งรีบในการย้ายทีมแต่อย่างใด안녕하세요 감사합니다 อนั่นคือเอเย่นของคิมมินแจซึ่งค่าฉีกสัญญาของคิมมินแจเนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่ที่ประมาณแค่สี่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะจ๊ะเอามาต่อกันที่สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเอ็ดดี้ฮาวกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดคืนนี้เนี่ยจะลงเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในนัดตกค้างนะจ๊ะทำให้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยประกาศเลยบอกว่าไม่แคร์เลยผลการแข่งขันของคู่ไหนจะเป็นยังไงโฟกัสแค่นิวคาสเซิลเท่านั้นเพราะต้องการเก็บชัยชนะให้ได้แล้วอนาคตในการไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะอยู่ในมือของตัวเองนั่นเองตอนนี้นิวคาสเซิลเหลืออีกสามเกมต้องการชนะสองนัดก็คือหกแต้มอ่ะเขาถึงจะการันตีการเล่น top four เอาไหมนะการเป็น top four ในซีซั่นนี้และลุยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้านั่นเองจ้ะโดยมีสองนัดที่เล่นในบ้านคือเจอไบรตันคืนนี้นะและเจอเลสเตอร์ในอีกห้าวันข้างหน้านั่นเองนะซึ่งเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า จริงๆเขาก็หาวไม่ได้คิดว่ามันมีใครตามหลังหรือมากดดันเลยนะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะเพราะจริงๆมันเป็นเรื่องที่นิวคาสเซิลเนี่ยต้อง ต้องแข่งกับตัวเองอะแนวทางที่เรามองแล้วทำให้มันดีที่สุดไม่ต้องไปโฟกัสทีมอื่นโฟกัสแค่ทีมตัวเองนี่แหละจะไปมองอะไรลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรืออะไรก็แล้วแต่พวกเขาเป็นทีมระดับท็อปชนะได้อยู่แล้วล่ะบางทีมที่มันต้องกดดันกันอะแต่นิวคาสเซิลเนี่ยเราดูแค่ตัวเองเพราะเราชนะอีกสองนัดเราก็จะคว้า top four ได้เพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจทีมอื่นนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยอยากได้อะไรในชีวิตก็ทำงานให้มันหนักแล้วก็สร้างความสำเร็จด้วยตัวเองอ่าก็แหมมีตบท้ายคมๆนะเอ็ดดี้ฮาวนะก็รอดูแล้วกันหกแต้มจากสามเกมที่เหลือทำได้หรือเปล่าสำหรับสาริกาซาอุดีนะจ๊ะเอาไปดูเรื่องราววุ่นวายในแคมป์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันบ้างล่าสุดกุนซือคนเก่งอย่างโรเบโตเดแชบี้ก็รายงานว่าผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนที่อดีตเป็นมือหนึ่งของไบรตันอย่างโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยตัดสินใจไม่เดินทางไปกับทีมนะคืนนี้ที่จะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค ที่ <laughs> เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยโดยโรเบิร์ตซานเชสให้เหตุผลกับเดแชบี้และทีมงานบอกว่าเขาไม่เดินทางไปเพราะเป็นแค่ตัวสำรองเออคือถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยจะบินไปด้วยจะเดินทางไปด้วยเอ๊ะมีอย่างนี้ด้วยวะก็เพิ่งเคยเห็นนะโดยเดแชบี้ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า
อ่าโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยไม่อยากไปกับเราเพราะว่าเขาเป็นแค่ตัวสำรองอันนี้เป็นเรื่องที่เขาตัดสินใจเองแล้วเขาเลือกเองนะอยากให้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ตัวบี้ไม่ใช่ตัวสตาฟโค้ชไม่ใช่เพื่อนแล้วก็ไม่ใช่สโมสรด้วยคุยกันแล้วนะว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยนะคือให้เขาอยู่บ้านไปในเมื่อเขาไม่อยากเป็นตัวสำรองเขาบอกว่ามาแล้วไม่ได้เล่นนู่นนั่นก็อยู่บ้านไปเพราะเจสันสติลเนี่ยตอนนี้มีความสำคัญกับเรามากทั้งทัศนคติฝีไม้ลายมือคุณภาพก็ยอดเยี่ยมตามนี้แล้วกันนะซานเชสอยู่บ้านไป
โอ้โหเฮ้ยมีด้วยวะไปกับทีมแล้วเป็นตัวสำรองก็เลยแจ้งทีมว่าหลังจากนี้จะไม่ไปเกมเกมทีมเยือนจะไม่ไปด้วยแล้วเพราะว่าเป็นแค่สำรองโอ้ตายแล้วพ่อคุณเอ้ยเออเว้ยเป็นอย่างนี้ก็มีนะเพิ่งเคยเห็นนะอ้าวไปดูกันที่สตีเฟนเจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันไดนาโมของพิกพรีลิเวอร์พูลกันบ้างล่าสุดออกมาชื่นชมอินเตอร์มิลานนะจ๊ะทีมคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนซิตี้ในช่วงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้นั่นเองนะโดยเจอราร์ดเนี่ยบอกเลยว่าอินเตอร์เก่งพอนะที่จะมีโอกาสโค่นซิตี้ได้ในนัดชิงชนะเลิศนะแม้ว่าจะเป็นทีมรองบอลก็ตามนะโดยพี่เจอเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport แบบนี้เขาบอกว่าโอ้ใช่เลยอ่ะอินเตอร์มิลานเนี่ยอดีพอที่จะคว้าแชมป์ได้ พวกเขามีโอกาสมากเลยแล้วก็มีโอกาสเยอะจริงๆนะมีระเบียบวินัยมากมีความเป็นมืออาชีพสูงกล้าหาญชาญชัยซะด้วยแล้วก็ป้องกันเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมความอันตรายในแดนหน้าเนี่ยก็มีทั้งเก๋าผสมสดหนักผสมเบาใหญ่ผสมเล็กอะไรมั่วไปหมดเลยนะเมื่อเจอใครนัดชิงก็ตามดูพวกเขามีโอกาสจะได้แชมป์เพราะว่าครองบอลได้ดีเล่นพื้นที่ได้ดีนะวิธีการเล่นเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากในเกมสวนกลับนะกองหลังสามคนก็ป้องกันได้ดีมากเพราะฉะนั้นอินเตอร์เนี่ยโหดมากทีมหนึ่งเลยโอ้โหอันนั้นคือสตีเวนเจอราร์ดพูดถึงอินเตอร์มิลานนะจ้าล่าสุดก่อนหน้านี้ก็ชมนิโกโรบาเลล่ากองกลางทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์ว่าเหมาะมากที่จะมาสืบสานตำนานกองกลางไดนาโมกับลิเวอร์พูลแทนที่เขาที่เคยทำไว้ในสมัยก่อนนั่นเองนะเอารอดูนะแหมทั้งอวยแบบนี้ทั้งเชียร์ออกนอกหน้าแบบนี้สงสัยจะเป็นเอเย่นอีกคนสมั้งพี่เจิดเนี่ยฮะเอาไปดูกันที่เรื่องราวของไอแวนโตนี่กันบ้างกองหน้าทีมชาติอังกฤษของเบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะล่าสุดผลการตัดสินของ เอฟ เอ ออกมาเรียบร้อยนะโดยเจ้าตัวเนี่ยติดโทษแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลานานถึงแปดเดือนอันนี้คือ เอฟ เอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษเขาตัดสินออกมาเรียบร้อยนะจากเหตุผลที่ทำผิดกฎเกี่ยวกับการเล่นพนันมากถึงสองร้อยสามสิบสองครั้งนะนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะโดยเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพแล้วก็เลยทำให้ เอฟ เอ เนี่ยตัดสินออกมาแถลงการ เอฟ เอ สั้นๆง่ายๆเลยนะไอแวนโตนี่จะโดนแบนห้ามยุ่งเกี่ยวข้องกับฟุตบอลและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเป็นเวลานานแปดเดือนซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่สิบหกมกราคม สองพันยี่สิบสี่ และ เอฟ เอ ปรับเงิน ห้าหมื่น ปอนด์รวมไปถึงตักเตือนการทำผิดกฎในอนาคตอีกด้วยอ่ะก็ถือว่าพักยาวๆไปแปดเดือนสำหรับไอแวนโตนี่นะซึ่งฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วยี่สิบเอ็ดประตูกับสามสิบห้าเกมให้เบรนท์ฟอร์ดนะก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วด้วยแต่การโดนแบนครั้งนี้จะทำให้การย้ายทีมของเขาไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ๆแล้วนะซึ่งผลอันเนี้ยมันเฉพาะใน เอฟ เอ ก็คือเฉพาะในอังกฤษซึ่งถ้าจะดำเข้าใจไม่ผิดเนี่ยนะอาจจะไม่เกี่ยวกับการย้ายทีมไปนอกประเทศเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอเช็คกันอีกทีก็แล้วกันเพราะว่า เอฟ เอ เขาแถลงมาแบบนี้ก็ต้องรอดูแต่โดยมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันแบนในอังกฤษก็มันก็จะน่าจะแบนไปทั่วแหละเพียงว่าในแถลงการของ เอฟ เอ เขาแจ้งมาแค่นี้นั่นเองนะเอ้าแปดเดือนจากสำหรับไอแวนโตนี่นะจ๊ะเอาไปต่อกันที่กุนซือคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในซีซั่นนี้อย่างชาบีอลอนโซหรือว่าคุณชายของแฟนลิเวอร์พูลเขานั่นเองนะล่าสุดตกเป็นข่าวหนาหูกับท็อตแนมสเปอร์พักพลัมชาไก่ว่าจะดึงอลอนโซเนี่ยมาคุมทีมไก่เดือยทองนั่นเองนะจ๊ะทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องประกาศแถลงข่าวมาเลยว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนจะคุมเลเวอร์คูเซ่นจนหมดสัญญาก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองเป็นอย่างน้อยนะโดยชาบีอลอนโซให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออชายเองเนี่ยมีความสุขมากเลยนะกับสโมสรเลเวอร์คูเซ่นเพราะฉะนั้นน่ะชายโซ่ไม่เคยกังวลเรื่องอนาคตของชายโซ่เลยนะแล้วก็มีสมาธิเต็มที่กับการทำงานที่นี่นะก็บอกอย่างนี้แล้วกันชัดเจนนะชายโซ่จะอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นจนหมดสัญญาก็คือจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างน้อยนั่นเองนะก็ตามนี้นะชายโซ่แถลงการนะอ่ะก็รอดูเพราะช่วงนี้ผลงานดีมากอาจจะมีการต่อสัญญาออกไปก็ได้สำหรับชาบีอลอนโซกับเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้เนี่ยในบุนเดสลีกาเลยมันอยู่อันดับเจ็ดนะแล้วก็เหลือลงสนามอีกสองนัดก็ยังลุ้นพื้นที่ยุโรปได้อยู่ส่วนในฟุตบอลอ่ายูโรปาลีกเนี่ยรอบรองชนะเลิศก็เดี๋ยวคืนนี้จะเจอกับโรม่าใน นัดที่สองนะนัดแรกเนี่ยนะก็แพ้มาก่อนศูนย์ต่อหนึ่งนะจ๊ะอ่ะก็ถือว่ารอลุ้นกันแล้วกันสำหรับแฟนๆของเลเวอร์คูเซ่นและชาเบียร์ อลอนโซนะเอาไปต่อที่เรื่องวุ่นวายขายปลาช่อนของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินนะจ๊ะล่าสุดมาเตอู อาเลมานี่เนี่ยนะผู้อำนวยการฟุตบอลของบาร์เซโลนาเนี่ยนะประกาศกลับลำแล้วทีแรกจะออกมาทำงานกับแอสตันวิลล่าล่าสุดไม่ออกแล้วจ้ะแล้วก็รับงานต่อไปที่บาร์เซโลนาที่คัมป์นูในในฐานะเดิมแล้วก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการฟุตบอลนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยประกาศว่าจะย้ายจะออกเพราะว่ารู้สึกจะมีปัญหาเรื่องนโยบายเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยนะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้อเลมานี่ก็กลับลำตัวเองแล้วก็อยู่กับบาร์ซ่าต่อโดยคนที่ไปกลายเป็นยอร์ดี้คลับนะที่จะออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาแล้วก็จะเปลี่ยนตัวเป็นเดโก้ซูซ่าอดีตกองกลางทีมชาติโปรตุเกสที่เคยเล่นให้กับบาร์ซ่ามาทำงานแทนโดยอเลมานี่เนี่ยนะก็แจ้งเรื่องนี้กับโจลาปอต้าโจลาปอต้าก็รับทราบแล้วก็ประกาศว่าทุกอย่างยุติลงตรงนี้อเลมานี่จะทำงานกับบาร์ซ่าต่อไปนั่นเองแปลกๆมากนะเอออเลมานี่ประกาศจะไปยอร์ดี้ครับประกาศไปอเลมานี่กลับมามันวุ่นวายแปลกๆเหมือนกันนะบาร์ซ่านะอ้าวปิดท้ายกันที่บอลไทยจะไปมวยโลกนะจ๊ะในซีเกมนะจ๊ะที่เขมรหรือว่ากัมพูชาก็เป็นเจ้าภาพเราก็ได้เหรียญเงินมาแพ้อินโดในนัดชิงชนะเลิศไปสองประตูต่อห้าเนี่ยนะก็ทำให้มีการชกต่อยมีสาวกันตะลุมบอลกันวุ่นวายขายปลาช่อนไปหมดล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ take action แล้วออกแถลงการมาว่าแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเตรียมจะตั้งคณะกรรมการสอบทีมงานสตาฟทุกคนรวมถึงนักเตะด้วยที่มีพฤติกรรมไม่น่ารักแบบที่เห็นกันทั่วโลกไปเลยก็ว่าได้แล้วถ้าใครที่ดูถ่ายทอดสดอยู่นะโอ้โหเจ๊ดำก็ไม่เห็นด้วยนะแล้วคนที่มันเริ่มกลายเป็นสตาฟโค้ชเราเว้ยไม่ใช่นักเตะนะแทนที่จะคุมนักเตะเสือกเป็นคนไปเปิดก่อนนี่นะโดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็แถลงการออกมาบอกว่าตอนนี้เตรียมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงนะและจะมีบทลงโทษเด็ดขาดแน่นอนไม่มีการปกป้องใครแน่นอนและขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลชาวไทยคนไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ต้องมาส่งผลกระทบกับเรื่องนี้อย่างสูงเลยนะจะทำหนังสือขอโทษไปกับองค์กรอื่นๆให้ครบถ้วนด้วยนะและก็จะปรับปรุงหน้าที่และไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะเอารอดูแล้วกันใครจะซวยใครจะโดนลงโทษก็ว่าไปตามเนื้อผ้าสอบสวนกันให้จริงจังลงโทษกันให้จริงจังแล้วก็ตัดตอนปัญหาความรุนแรงแบบนี้เพราะว่าภาพที่ออกไปไม่น่ารักเลยอ่ะอ่ะและนี่ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเจ๊ดำเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง follow กันได้ทุกช่องทางเลยนะอย่าหายหลอดนะเอาเหมือนเดิมอวยพรกันแบบนี้ทุกวันที่เจอหน้าเจ๊ดำขอให้พวกกันมีความสุขมากๆกันแล้วกันดูแลตัวเองดีๆดูแลคนที่รักดีๆกันแล้วกันเจออะไรยากๆยิ้มสู้มันเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้านะส่วนเย็นนี้รอติดตามด้วยเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยกับพี่ธันวาพระเอกช่องเจ็ดหล่อหล่อนะวันนี้จะเป็นเรื่องราวของฟุตบอลและความเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็รอชมรอแชร์ด้วยหกโมงเย็นกับเจ๊ดำทอล์กนะจ๊ะส่วนวันนี้ ไปเว้ย